สวัสดีครับ วันนี้ได้ ใบแล้วก็ เครือเครือ โลติ้น เอามาหมักแช่น้ำ แล้วก็เอา เครือมาฝนน้ำ ได้ ประมาณนี้ ได้ยินเขาว่าไปฉีดฆ่าเพลี้ยใน เพลี้ย แป้งเพลี้ยแป้งมัน เขาว่ามัน ตายได้ผล ก็เลยจะลองดูครับวันนี้จะไปฉีดครับ ตามมาเลยครับ ได้มาแล้วก็เขย่าเขย่าครับ จะลองฉีดดูว่าจะตายไหม จะใช้ได้ผลไหม นี่ครับเพลี้ยแป้งขาวจั่วเลยนี่ โลติ้น นี่ครับขาวเลย ลองฉีดดู ครับเพลี้ยแป้ง ขาวเลยพี่น้องเต็มเบิดถีบ เต็มเบิดถีบเดี๋ยวผมสิลองเบิ่งขาวขาวจั่วๆจังซี่แหละนี่ ลองมาครับพี่น้องมันสิตายบ่ ถ้าได้ผลก็โอเค สำหรับคลิปนี้ซ้ำนี่ก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ